สวัสดีค่ะ พบกับแม่ผึ้ง108 Life ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งได้เมนูเศษเนื้อวัวมาฝากกันนะคะ วันนี้แม่ผึ้งจะนำเศษเนื้อวัวเอามา ตุนจนเปื่อยแล้วเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบของแม่ผึ้งหลักๆเลยก็ จะเป็นเศษเนื้อวัวนะคะ นี่ก็คือเศษเนื้อวัว1 กิโลกรัมนะคะแม่ผึ้งได้แล่เอาพังผืดเอาเศษมันอะไรออกแล้วเนาะ แล้วเอาไปหมักกับผงนุ่มนะคะ ผงทำให้เนื้อนุ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตุนเปื่อยเร็วขึ้นนะคะ คอยดูว่าเนื้อที่แม่ผึ้งหมักเอาไว้3 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเปื่อยง่ายไหมเนาะ เพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเปื่อยยาก เราต้องหาตัวช่วยนะคะแม่ผึ้งก็ได้ใช้ผงหมักเนื้อนุ่มมาช่วยนะคะ เพื่อจะได้ลดเวลาการตุนของเราให้เปื่อยเร็วขึ้นเนาะ ในจานนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรไทยเนาะก็จะมีรากผักชีทุบนะคะ มีข่าหั่นแว่น มีหัวหอมทุบนะคะ กระเทียมไทยทุบ ตะไคร้ซอย แล้วก็ใบมะกรูดแม่ผึ้งขยำขยำให้เขาออกกลิ่นหอมเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผักชีไทย ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผงชูรส ข้าวคั่ว เกลือ รสดี น้ำปลา พริกป่น มะนาว แล้วก็น้ำเปล่า เดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะแยกเป็น2กลุ่มเนาะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ กลุ่มมะนาว พริกป่น น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว ผักชี เครื่องหอมต่างๆ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศ สมุนไพรไทยเนาะ แล้วเกลือ รสดี น้ำเปล่าจะเป็นในฝั่งของเนื้อตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะแยกอันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเราจะ เททุกอย่างลงในหม้อเลยนะคะ เอา เนื้อที่เราลวกแล้วลวกทำความสะอาดแล้วเราไม่ต้องหั่นนะแม่ผึ้งไม่ได้หั่นนะคะเพราะว่าแม่ผึ้งต้องการตุ๋นให้มันเป็นชิ้นๆเนี่ยเขาเศษมายังไงแม่ผึ้งก็ ทำแบบนั้นนะคะ ได้แบบนี้แล้วเนาะแม่ผึ้งก็จะปรุงรสไปเลยด้วยรสดีนะคะ รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ใส่เกลือลงไปสัก เท่านี้นะคะครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วแม่ผึ้งก็จะใส่ทุกอย่าง ลงไปเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะตะไคร้กระเทียมใบมะกรูด ใส่ไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าเราไม่ต้องชิมเนาะเขาไม่เค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็จะไปจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วเหมือนเดิมเนาะ เสร็จแล้ว แม่ผึ้งจะ เสร็จแล้วจะเติมน้ำไป1ถ้วยนี้เนาะ เติมน้ำแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งไฟ ตุ๋น ไปจนเขาจะเปื่อยเลยนะคะ เอาไปตั้งไฟกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเนื้อที่เราปรุงเครื่องเอาไว้แล้วเราก็เอามาตั้งไฟนะคะเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะเปื่อยเปื่อยมากเปื่อยน้อยก็ตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยมาดูกันนะคะว่าเนื้อเปื่อยของแม่ผึ้งจะตุ๋นใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีเนาะระหว่างที่เรารอเนื้อสุกเราก็ไปทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ขณะนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งได้เริ่มตุ๋นเนื้อตอน 6:30 นตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูเนื้อตุ๋นของแม่ผึ้งว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ผ่านไป1 ชั่วโมงนะคะ ตอนแรก แม่ผึ้งเติมน้ำไปแล้วนะคะ ครึ่งถ้วยของที่แม่ผึ้งได้เติมไปครั้งแรกเนาะเพราะว่าแม่ผึ้งต้มไปครึ่งชั่วโมงแรกแม่ผึ้งเปิดไฟแรงเพื่อว่าให้เขาเปื่อยไวๆเนาะ น้ำเขาลดลงมา แล้วแม่ผึ้งก็เลยเติมไปอีก ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วแม่ผึ้งก็ตุ๋นต่อมาอีกครึ่งชั่วโมงหลังตอนนี้ แม่ผึ้งใช้ไฟอ่อนลง ครึ่งชั่วโมงหลังมาน้ำก็ แห้งเหลือเท่านี้นะคะ แต่แม่ผึ้งรู้สึกว่าเนื้อเขาจะเปื่อยเร็วนะคะ เปื่อยเร็วกว่าที่เราไม่ได้ หมักผงนุ่มเนาะ ดูเนาะว่าเนื้อเราเปื่อยหรือยังเนาะ นี่นะ เปื่อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ปกติเขาจะไม่เปื่อยอย่างนี้เนาะ นุ่มมาก สุกแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เราก็จะตักใส่จานกันเลยค่ะ แม่ผึ้ง ทำไมถึงทำเมนูนี้นะเพื่อนๆแม่ผึ้งนึกอยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ แบบว่าไม่ได้อยากต้ม แซ่บไม่ได้อยากว่า ทำอย่างอื่นเนาะ อยากกินเมนูนี้เลยแบบตุ๋นให้เปื่อยแบบนี้เลยคิดภาพไว้นะ ไม่ได้ไปดูในช่องของใครมานะคะเพื่อนๆแบบว่านึกอยากกินเองเลยแบบ นึกภาพแบบ อยากกิน เศษเนื้อตุ๋นแล้วก็จิ้มแจ่ว วันนี้ก็สมใจอยากนะคะ ผักชีนิดนึง นี่นะคะ จ๋า เนื้อตุ๋นจิ้มแจ่วของแม่ผึ้งนะคะ โอ้คนที่จะมารอชิม อยู่ข้างๆนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนหมูอ้วนของแม่ นี่นะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตใช้มือฉีกนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่าเปื่อยแค่ไหนนะคะ นี่เลย เปื่อยมากเลย เปื่อยมากค่ะ เปื่อยยุ่ยเลยนะคะ นี่นะคะ จิ้มแจ่วจ้า จิ้มแจ่วนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้ง อยากแบบนี้แหละ จิ้มแจ่วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้แม่ผึ้ง108 Life ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้แม่ผึ้งนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ อากาศหนาวเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้า